การล้างมือก็จะมี 5 ขั้นตอนนะคะเดี๋ยวมิโกะทำให้ดูก่อนนะคะ
ครับ ได้เลย
ตักน้ำให้เต็มกระบวยนะคะ ล้างมือซ้ายก่อน ตามด้วยมือขวา
โอเค
ใช่ค่ะ แล้วก็ลองน้ำจากมือซ้ายแตะที่ปากหรือบ้วนปากนะคะจ้ะแล้วก็บ้วนลงได้เลย ค่ะ แล้วก็ล้างมือซ้ายอีกที
ล้างมือซ้ายอีกทีนึง
ใช่ค่ะ น้ำที่เหลือเราจะล้างด้ามที่เราจับนะคะ
เพราะว่ามันก็จะเดี๋ยวเผื่อมันติดด้ามมานะครับ
ใช่ คนต่อไปก็จะใช้ต่อใช่ค่ะ
ความสกปรกชั่วร้าย โอเค
เสร็จแล้วก็คว่ำได้เลย
แล้วก็ คว่ำไว้แบบนี้
ใช่ค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่2นะคะ จะเป็นการสั่นกระดิ่งนะคะการสั่นกระดิ่งหมายถึงว่าการเรียกเทพเจ้า
ครับ
ให้เทพเจ้าได้รู้ว่าเรากำลังเข้าไปข้างใน เชิญข้างในเลยค่ะ
เรียบร้อย หุยคุณผู้ชมคือบรรยากาศในศาลเจ้านี้นะครับผู้บอกคุณผู้ชมว่าคือจำลองมาเหมือนจริงเลย
ใช่ค่ะเป็นศาลเจ้าจริงๆเลยค่ะ
ใช่ไหมฮะ เป็นศาลเจ้าจริงๆถ้าคุณผู้ชมไปญี่ปุ่นก็จะเห็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
แล้วตรงนี้คือเราขอพรใครอะครับ
จะเป็นกระจกเนี่ยเหมือนตัวแทนของเทพเจ้าค่ะ
เหรอ
ค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นเทพอมาเทราสึค่ะ เป็นเทพเกี่ยวกับดวงอาทิตย์ค่ะ
ครับ อ๋อ
เห็นธงญี่ปุ่นใช่ไหมคะ ก็จะเป็นรูปดวงอาทิตย์ใช่
ฮะ ใช่ดวงอาทิตย์สีแดงอยู่ตรงกลาง
ใช่ใช่ค่ะ คนญี่ปุ่นเนี่ยมีความเชื่อว่าจักรพรรดิของญี่ปุ่นองค์แรกค่ะ สืบเชื้อสายมาจากเทพอมาเทราสึค่ะ คนญี่ปุ่นเขาก่อนที่เราจะไหว้เราต้องโยนเหรียญก่อน เสร็จแล้วมองที่กระจกนะคะแล้วโค้งคำนับ
ครับ
90 องศา 2 ครั้งนะคะ พนมมือนะคะ
ครับ
ตบมือ 2 ครั้ง แล้วก็ขอพรได้เลยค่ะ เมื่อเราขอพรเสร็จแล้วก็เอามือลงนะคะ เสร็จแล้วก็โค้งคำนับ 1 ครั้ง
อุ้ยยังขอพรอยู่เลยอะ โอเค
ค่ะมือลงค่ะ แล้วก็โค้งคำนับ 1 ครั้ง เรียบร้อยค่ะ
เสร็จเรียบร้อย
ใช่ค่ะ